อืมมันดับ ไหนไลน์ท่าน อันนี้ฉันดูนี่ นี่คือไลน์ท่านใช่ไหมล่ะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่วัด
ไม่ต้องอย่าเพิ่งยุ่งกับวัดอื่น
นี่นี่วัดนี้ค่ะ รอรอท่านโทรกลับอยู่เมื่อกี้โทรไปแล้วท่านไม่ได้รับ เมื่อกี้มีวัดมีวัดหนึ่งตอบกลับมา
เดี๋ยวเขาส่งสลิปทีหลังท่านรู้อยู่แล้วเลย
ไม่ใช่วัดสุดท้ายวัดที่ห้า ไลน์กลับมา เมื่อกี้ก็โทรไป เพราะอาจจะงงนะว่าท่าน
เนี่ยไปตั้ง ดับไอ้นี่เร็วอ่ะ
ค่ะ
คือมันไม่ได้เลยนะดับจอเร็ว น่ะมันดับจอ
อืม
คือไปตั้งการดับเร็วมันต้องดับ ทำยังไงมัน
เดี๋ยวค่อยไปตั้งก็ได้
ต้องไปที่ตั้งค่า
ดับไม่เร็วเนี่ย
ตั้งค่าที่จอแสดง
ต้องไปที่ตั้ง
ไม่
ผล
ค่า
เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยค่อยนั่น ค่อยทำ แม่ตอนนี้ค่อย
จอภาพเหรอ
ครับ
เดี๋ยวรอท่านติดต่อมาท่านก็ไม่เคยทำเราก็
เวลาเราเวลามันอยู่ตรงไหนเนี่ย
งง
ไอการดับเร็วดับช้านะมันเอาจากตรงไหนเนี่ย ฮะไอ้ยังแจ๊ครู้เรื่องไหมเนี่ยเองเนี่ย
อ๋อส่งไปส่งไปห้องนู้น
จอภาพจอภาพ
มามามาเดี๋ยวจะ
ก็เมื่อกี้เข้าไปจอภาพแล้วไง
ส่งไปตรงนู้นก็ได้
เพราะว่า
เดี๋ยวค่อยก็ได้
ไอ้มันมันก็จะดับเร็วอย่างนี้แหละจอภาพอ่ะมันรู้ไหมเนี่ยสรุป
อ๋อนี่วัด
ตายเล่นก็ยาก
นี้หลวงพ่อก็
หัว
ท่านก็
หัวก็ดิจิตอล
ไม่เคย รับเป็นครั้งแรกค่ะหลวงพ่อบอกว่าเป็นครั้งแรกท่าน
ธนาคารหายอีกแล้ว เมื่อกี้กรุงไทยหรืออะไรเนี่ยโอ้ย
อ๋อนี่ค่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อยู่ในนู้นอยู่ในไลน์
น่าจะกรุงไทย
อยู่ใน
อยู่ไทยมั้งอยู่ไทย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อันล่าสุดอะ
ไม่ใช่อันนี้มาอันใหม่แล้วค่ะอันนี้วัดใหม่แล้ว เดี๋ยวอยู่ในมือถือค่ะ
อันที่สี่
อยู่ในมือถือเลขบัญชีในมือถือ
โอเคก็เคยใช้ Android นี่
ได้สิบนาทีลงสูงสุด เนี่ย
เขาไม่มีแบบไม่ปิดเลยเหรอ
เขาไม่มีแบบไม่ติดเลยเหรอ
อืม ไม่มีเอาละครับ
ไม่มีแล้วค่ะมันจะดับออโต้
อ่าเปิดกล้องเดี๋ยวก่อนนะคะกล้องอยู่ไหนเนี่ย เข้าไปที่ไลน์
เข้าไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนอันนี้คืออะไร
บอกให้มันเปิด
อะไร
ที่ไลน์
ไม่ใช่ คือท่าน
เดี๋ยวก่อน
คือท่านท่านไม่ได้โทรผ่านไลน์ไง
งง
ท่านโทรผ่านมือถือมันก็เลยงง
ท่านบอกว่าไลน์มันยังไม่ปิดเลย
หืม
มันไม่ใช่
นี่มันเข้าเลย
ไลน์อะไรต้องปิดหรืองง ไม่ปกติมันจะนี่ได้เลยนะ
มันจะได้เลยไงคือเราโทรเข้าไปอ่ะคือท่านไม่เคยทำไง
อืม เดี๋ยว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 
เมื่อกี้ฉันโทรไปหาท่านสองรอบแล้วท่านไม่เคยทำ เนี่ยเราต้องโทรเราเรา
ไม่ทำไมเราต้องปิดไลน์คืองง
เนี่ยเราโทรเอออันนี้แหละ
ก็เนี่ยเราก็วิดีโอคอลได้เลย
อ่าอ่าพี่ลุงกดดิ เนี่ยมันไม่มีคนรับ เนี่ยถ้าท่านกดรับปุ๊บมันก็ใช้ได้เลย
ไอเราก็ถนัด
ไม่ต้องเห็นหน้าก็ได้
อืม
เราก็ถนัด
บอกท่าน
ไอโฟน
ไม่เป็นไรบอกท่านไม่ต้องเห็นหน้าก็ได้
ท่านก็ไม่รับ
มันท่านทำไม่เป็นรู้เลยเพราะว่า
ไม่ท่านจะให้เราไปกดรับที่ไหนยังงงอยู่เลย
คือมันต้องผ่านไลน์
ไม่ใช่กล้องนะ
เออ ใช่ไง
งง
คือนี้เราก็ทำถูกแล้วอะท่าน ท่านจะไม่เข้าใจก็ได้
เห็นไหมมันเลยโทรไม่ได้ เนี่ยมันโทรไม่ได้เห็นไหม ไม่ต้องผ่านไลน์เลยค่ะธรรมดาเลยเดี๋ยวบอกท่าน บอกท่าน
ไม่ต้องเห็นหน้าหรอก
ค่ะนมัสการค่ะท่านไม่ต้องเห็นหน้าก็ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผ่านลำโพงนะคะเดี๋ยวโยมโยมกล่าวคำถวายเลยนะคะสักครู่นะคะ
อ่ะเปิด
ค่ะ ค่ะอ่า ต่อไปทุกท่านนะคะตั้งจิตตั้งใจ
ธนาคารอะไรตกลง
กล่าวคำถวายนะคะเดี๋ยวโยม
ธนาคาร
อ๋อธนาคาร เดี๋ยวสักครู่นะคะ ธนาคารกรุงไทยค่ะ
อ่ะเรียบร้อย โอ้ มันก็ไปดับเครื่องนะ
แม่มันอยู่ในไลน์
อยู่ในไลน์มันเข้าดูได้เลยในขณะที่สายคาอยู่
อ๋อ
ที่ก็ไม่ค่อยเป็นนะเนี่ย
ไม่คือเป็นคนถนัดมือถือของตัวเองพอมือถือใช่
ไอโฟน
iPhone อันนี้มันไม่ใช่ iPhone มันงงแต่ถ้า iPhone นะคะไม่งงเลย มันก็เหมือนกันแหละ
อะไร ค่ะ
ค่ะค่ะขอโทษทีนะคะขอโทษทีนะคะตอนนี้ได้แล้วนะคะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกล่าวคำถวายเลยนะคะ
อ่ะ
ค่ะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
ปังสกูละจีวรานิ
ปังสกูลจีวรานิ
สปริวารานิ
สปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยา
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ปังสกูละจีวรานิ
ปังสกูลจีวรานิ
สปริวารานิ
สปริวารา
ปฏิคันหาตุ
นิ ปฏิกานาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีคารตัง
ทีกรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
คณะเสบียงสวรรค์
คณะเสบียงสวรรค์
ผู้ร่วมบุญ กับอาจารย์เจน ญาณทิพย์ ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
จตุปัจจัย
จตุปัจจัย
ร่วมบูรณะ
ร่วมบูรณะ
วิหารทาน
วิหารทาน
วัตถุทาน
วัตถุทาน
และเสนาสนะต่างๆ
และเสนาสนะ
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ซึ่งจตุปัจจัย
ซึ่งจตุปัจจัย
โอนผ่านธนาคาร
โอนผ่านธนาคาร
ต่างๆ
ต่าง
ในวันนี้
ในวันนี้
เพื่อร่วมสร้าง
เพื่อร่วมสร้าง
วิหารทาน
วิหารทาน
วัตถุทาน
วัตถุทาน
และเสนาสนะต่างๆ
และเสนาสนะ
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดสิ้นกาลนานเทอ
ตลอดสิ้นกาลนานเท
สาธุโยม
อ
ค่ะ ค่ะ โอนถวายแล้วนะคะ รบกวนนิมนต์พระเดชพระคุณนะคะ ท่านให้พรกรวดน้ำให้ญาติโยมหน่อยค่ะ
ได้ครับขอขอว่าอนุโมทนาบุญกับญาติโยมท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ได้ร่วมกันในการถวายปัจจัยในวันนี้ ขอญาติโยมทั้งหลายจงมีความสุขญาติโยมทั้งหลายจงมีความเจริญ ในการที่โยมได้สร้างบุญต่างๆเสนาสนะ ของวัดท่าน้อยเจดีย์พ่อท่านคล้ายวายนาทิพย์ในวันนี้ ขออนุโมทนาบุญและขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงมารวมกันเป็นตบะเดชะเป็นปารวะปัจจัยอำนวยอวยพรในท่านทั้งหลายจงมีแต่ความสุขจงมีแต่ความเจริญทุกทุกท่านเถิดเจริญพร
สาธุ
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโก ภวะ อะภิวาทานาสีลิสสานิจังวุฑฒาปจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขังพลังเจริญพรโยม
สาธุ ค่ะกราบนมัสการนะคะ
กราบ
ค่ะสาธุค่ะ
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วมาอนุโมทนามาได้แล้วก็จะผ่านทางไลน์ให้อาจารย์เจนนะ
ค่ะค่ะท่านค่ะนมัสการค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เดี๋ยวจะ
สาธุค่ะ
ได้เสร็จแล้วก็จะส่งไปภายหลังในรู้จักส่งให้ภายหลังนะครับ
ค่
ค่ะค่ะ
โอเค นะ
ะ
ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ สาธุค่ะ
สาธุอาจารย์เจนลงมาที่ไหนก็เจริญพรนะ
สาธุค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะท่าน
เจริญพรครับ
ค่ะ
เป็นใจนะ
ค่ะ อ่า ต่อไปนะคะ ก็เดี๋ยวเป็น วัดสุดท้าย ทีนี้วัดสุดท้ายเนี่ยเป็นฆราวาส
เมื่อกี้วัดเมื่อกี้นะคะ ดับไปยัง
วันสุดท้ายค่ะ
วันนี้ฆราวาสค่ะ ทีนี้เขา
วัดอยู่กับพระหรอ
ใช่ไม่มี วันนี้เขาไม่มีเบอร์โทรศัพท์ต้องผ่านฆราวาส
อืม ไหนอะอยู่ไหน
สุดท้ายค่ะด้านหลัง
ตรงไหน อืม อืมโอเค วัดที่ห้าใช่ไหมล่ะ
วันที่ห้าค่ะสุดท้ายแล้ว
ธนาคารไทยพาณิชย์
ไอ้วันนิดนะ
ถึงวันที่ห้าแล้วนะคะสุดท้ายแล้วนะคะ
ทีนี้ว่า ทีนี้โทรไปก่อนแล้วค่ะว่าให้เตรียมตัวทีนี้วัดนี้ติดต่อไม่ได้ นี่เขาเพิ่งติดต่อมาสักครู่เองค่ะ นี่เป็น วัดใหญ่ค่ะ วัดสำคัญแต่ว่าทาง วัดท่านเขาไม่มี ถ้าไม่มีมือถือค่ะก็จะเป็นติดต่อผ่านผ่านกรรมการ ค่ะค่ะอ่ะเดี๋ยวโยมจะส่งสลิปให้นะคะท่านค่ะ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  ได้ค่ะได้ค่ะ อ๋อค่ะได้ค่ะขอบพระคุณมากค่ะท่านนมัสการค่ะ
อาจารย์เอาผ้าของพระ
เดี๋ยว
รับสาย
ผ้าห่มพระด้วยนะ
อันนี้วัดแนี้นะคะ
อืม
อืม
อันนี้ผ้าห่มผ้าห่มพระเจดีย์ค่ะที่
พี่เจดีย์นั่นแหละ
ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุอันนี้ผ้าห่มร้อยเมตรเดี๋ยวจะส่งเคอรี่ส่งทางไปรษณีย์ค่ะ ติดต่อยากหน่อย
แล้วก็นำตกผ้าเลย อ่ะ เดี๋ยวพี่ที่นำจบผ้าไหวไหมเนี่ยตอนนั้นพี่ที่ นั่งเย็บคนเดียวเนี่ย
ร้อยเมตรเย็บขอบ
ร้อยเมตร
อาจารย์อาจารย์สั่ง
อาจารย์ให้เย็บขอบ
อุ้มไว้อุ้มไว้อ่ะจบ
ร้อยร้อยเมตรค่ะที่จะ ไม่รับสาย นี่ก็ไม่
ไป อุ้มอุ้ม เอาผมพานนะคะของทุกท่านนะ มันจะเป็นสว่าง
ใช้ ชื่อที่อยู่เป็นชื่อพี่ลุงนะหลวงพ่อท่านขอ
ค่ะค่ะค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยส่งให้ท่านอีกที
เดี๋ยวค่อยจัดการส่งเรา
อ่า ไม่รับสาย
ได้ไหม
เราก็ ถ้าถ้าถ้าไม่รับสายก็เดี๋ยวจะโอนไปก่อน
อืม
ค่ะเพราะวัดนี้เป็น ผ่านคฤหัสถ์ไงคะแต่ว่าเป็นชื่อบัญชีวัดเลยเป็นชื่อบัญชีของวัดเลยค่ะ
ชื่อวัดเลยใช่ไหม อ่าโอเค
ไม่มีปัญหา
เดี๋ยวโอนแม่ก่อนเลยนะ
ค่ะ
โอเค อ่างั้นเราก็จบนี่แล้วการถวาย
อ่านำจบก่อนนะคะจะได้ไม่เสียเวลา
เวลา
อันนี้เป็นเดี๋ยวต้องเรียนก่อนอันนี้คือ
ติดต่อกันเยอะ
ผ้าห่มพระเจดีย์ที่บนพระเจดีย์เนี้ยอยู่ทางภาคใต้เป็นวัดสำคัญนะคะ นะคะที่เขาบอกว่าเจดีย์เนี้ยมีอายุเป็นศตวรรษเลยแล้วก็ได้ขุดค้นพบพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในสมัยก่อนนะคะทีนี้ทาง
เลือกลายให้แวบๆเป็นอาจารย์เลย
กษัตริย์ในสมัยโบราณนะคะก็ได้นำ พระบรมสารีริกธาตุที่ขุดค้นพบในพระอบนะคะพระอบเล็กๆเนี่ยก็เอาไปบรรจุในพระเจดีย์องค์นี้นะคะเป็นวัดหลวงเป็นวัดสำคัญที่ภาคใต้นะคะ อาจารย์ก็เลยกราบเรียนทางเจ้าวาดและคณะสงฆ์ว่าจะนำผ้าผืนนี้เนี่ยไปห่มพระเจดีย์แต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดเราจะรีรอไม่ได้เราจะช้าไม่ได้เราจะรอเดี๋ยววันนี้ถ้าเรารอไปเนี่ยเราอาจจะติดกรรมค่ะติดกรรมเรื่องของวาจาหรือคำพูดหรือเรียกว่าสัญญากรรม ซึ่งอาจารย์จะสอนทุกคนเลยนะคะว่าถ้าจะทำบุญอะไรเราทำเลยอย่าไปรอเราติดค้างอะไรอย่าไปติดค้างบุญอย่าไปโอ้โหเอาไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อนถ้าเรารับปากอะไรเอาไว้ไม่ว่ากับศาสนาก็ดีกับบุคคลก็ดียิ่งศาสนาด้วยแล้วเนี่ยถ้าเราผิดพลาดอะไรเล็กน้อยเลยเนี่ยคือสามารถที่จะไปเป็นเปรตได้เลยนะคะโดยที่เราอาจจะคาดไม่ถึงดังนั้นเนี่ยดังนั้นเราเราสัจจะอะไรไว้ต้องรีบทำเลยเดี๋ยวอาจารย์เนี่ยจะนำจบรวมเลยแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้ทางทีมงานจะส่งไปให้วัดทางผ่านทางเคอรี่นะคะอย่างรวดเร็วนะคะ
อ่านำจบ โอ้ส่งวันนี้ได้เลยวันนี้
เขามาส่งวันนี้ลด
ปิดสองทุ่ม
วันนี้เคอรี่รถ
สองทุ่ม
ปิดสองทุ่ม
วันนี้เคอรี่รถด้วย
วันนี้ลดสามสิบเปอร์เซ็นต์
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ท่านที่ดูไลฟ์สดอยู่นะคะหรือว่าย้อนดูอยู่ก็ร่วมจบอธิษฐานกับอาจารย์ด้วยกันนะคะ ตั้งนะโมตัสสะสามจบพร้อมกันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขออานิสงส์
ขออานิสงส์
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ชื่อนามสกุลของแต่ละท่าน และคณะเสบียงสวรรค์
และคณะเสบียงสวรรค์
ผู้ร่วมบุญ
ผู้ร่วมบุญ
กับอาจารย์เจน ญาณทิพย์
กับอาจารย์เจน ญาณทิพย์
ทุกๆท่าน
ทุกๆท่าน
ที่ได้มีศรัทธา
ที่ได้มีศรัทธา
ได้โอนปัจจัย
ได้โอนปัจจัย
ผ่านบัญชี
ผ่านบัญชี
นางสาว
นางสาว
รุ้งตะวัน
รุ้งตะวัน
ชนะศึก
ชนะศึก
บัดนี้
บัดนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้นำปัจจัย
ได้นำปัจจัย
นำมาซื้อผ้าห่ม
นำมาซื้อผ้าห่ม
พระเจดีย์
พระเจดีย์
ผืนนี้
ผืนนี้
เพื่อนำมาถวาย
เพื่อนำมาถวาย
เป็นพุทธบูชา
เป็นพุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
โดยการนำ
โดยการนำ
ผ้าห่มผืนนี้
ผ้าห่มผืนนี้
นำส่ง
นำส่ง
ผ่านไปรษณีย์
ทางไปรษณีย์
หรือเคอรี่ก็ดี
ค่ะ
เพื่อทำการ
เพื่อทำการ
ให้วัด
ให้วัด
หรือคณะสงฆ์
ให้คณะสงฆ์
ซึ่งเป็นตัวแทน
ซึ่งเป็นตัวแทน
ของคณะเสบียงสวรรค์
ของคณะสงฆ์
นำผ้าห่ม
นำผ้าห่ม
พระเจดีย์
พระเจดีย์
ผืนนี้
ผืนนี้
ไปห่มรอบ
ไปห่มรอบ
พระเจดีย์
พระเจดีย์
ที่บรรจุ
ที่บรรจุ
พระบรม
พระบรม
สารีริกธาตุ
สารีริกธาตุ
ขององค์สมเด็จ
ขององค์สมเด็จ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ขอบารมี
ขอบารมี
ของแสงแห่งบุญ
ของแสงแห่งบุญ
ของพระบรม
ของพระบรม
สารีริกธาตุ
สารีริกธาตุ
และพระอรหันตธา
และพระอรหันตธาตุ
ตุ ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
โปรดแผ่ไพศาล
โปรดแผ่ไพศาล
ให้ผู้ที่มีศรัทธา
ให้ผู้ที่มีศรัทธา
ประสาทะ
ประสาทะ
ในกองบุญ
ในกองบุญ
กองกุศล
กองกุศล
ที่ได้โอนปัจจัยมา
ที่ได้โอนปัจจัย
รวมทั้งบุญ
รวมทั้งบุญ
ที่ได้ร่วมอนุโมทนา
ที่ได้ร่วมอนุโมทนา
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
จงส่งผลให้เป็นพลวปัจจัย
เป็นพลวปัจจัย
เป็นนิสัยนำส่ง
เป็นนิสัยนำส่ง
ให้เดินทางพิธีแห่งหนใด
ให้เดินทางที่
ก็ขอให้แคล้วคลาด
ก็ขอให้แคล้ว
ปลอดภัย
ปลอดภัย
จากโรคโควิด สิบเก้า
จากโรคโควิด สิบเก้า
หรือโรคไข้หวัดต่างๆ
หรือโรคไข้หวัดต่างๆ
ทุกชนิด
ทุกชนิด
ทุกสายพันธุ์
ทุกสายพันธุ์
และโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ อย่าได้บังเกิดกับข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
และคณะเสบียงสวรรค์
และคณะสงฆ์
ผู้ที่มีที่ได้มีศรัทธา
ผู้ที่มี
ในบุญนี้ทุกๆท่าน และขอให้ ไม่ว่าจะเกิดภพใดชาติใด ขอให้ได้เกิดในบวรพระพุทธศาสนา เป็นผู้มีดวงตาเห็นธรรม และเป็นผู้เจริญ
เป็นผู้เจริญ
ด้วยอายุ
ด้วยอายุ
วรรณะ สุขะ
สุขะ
พละ
พละ
ปฏิทาน
ปฏิทาน
ธนสารสมบัติ
ธนสารสมบัติ
โภคทรัพย์ ปัจจัยสี่
สี่
ไม่ว่าจะเกิดภพใดชาติใด
ที่จะเกิดภพใด
ขอคำว่าไม่มี
ขอคำว่าไม่มี
ยากจนเข็ญใจ
ยากจนเข็ญใจ
อย่าได้บังเกิด
อย่าได้บังเกิด
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
และครอบครัวของข้าพเจ้า เราขอแสงแห่งบุญของผ้าที่จะห่มพระเจดีย์องค์นี้ ซึ่งมีความสำคัญในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง ขอแสงแห่งบุญในครั้งนี้
ตอนนี้
จงส่งผล
สมบูรณ์
ให้ครอบครัว
ให้ครอบครัว
และตัวของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ความครอบครัว
จงมีแต่ความสุข
ให้มีแต่ความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
ปราศจากความทุกข์ทั้งปวง
สุขความทุกข์ทั้ง
หากความทุกข์ใดๆ ที่กำลังเผชิญอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน หรือเรื่องสัมมาอาชีพต่างๆ หรือเรื่องการงานต่างๆ หรือเรื่องที่ประสบปัญหาต่างๆ ก็ขอให้คลี่คลาย กลับร้ายกลายเป็นดี ขอให้มีทรัพย์ในการทำบุญ ได้กินได้ใช้ ไม่ว่าจะเป็นทางโลก หรือทางธรรม หากคนที่ตกงานอยู่
คนตกงานอยู่
ก็ขอให้มีงานทำ
ทำงานทำ
คนที่ประกอบสัมมาอาชีพ
คนที่ประกอบสมาชีพ
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของกิจการ
ก็จะเป็นเจ้าของกิจการ
ไม่ว่าจะเป็นบุคคล
ก็จะเป็น
ที่ทำงานเป็นข้าราชการ
ที่ทำงาน เป็นข้าราชการ
รัฐวิสาหกิจ
รัฐวิสาหกิจ
บริษัทต่างๆ
บริษัทต่างๆก็จะเป็นเอกชน
ไม่ว่าจะเป็นเอกชน หรือราชการ
หรือราชการ
หรือธุรกิจส่วนตัว
หรือธุรกิจส่วนตัว
ในภาคส่วนต่างๆ
ในภาคส่วนต่างๆ
ก็ขอให้สัมมาอาชีพ
ก็ขอสมาธิ
ทุกๆสัมมาอาชี
ที่สมา
พ จงมีเงินทอง
ธิ มีเงินทอง
ไหลมาเทมา
ให้มาได้มา
ให้ประคองอยู่ได้
ให้ความอยู่ได้
ให้การงานเจริญรุ่งเรือง
ให้การงาน เจริญรุ่งเรือง
จะได้มีทรัพย์
จะได้มีทรัพย์
ใช้สอย
ใช้สอย
ทั้งทางโลกและทางธรรม
ทั้งทางโลก และทางธรรม
ด้วยอานิสงส์ที่ทุกท่านได้มีส่วนในบุญนี้ทั่วทุกท่านเทอญ
ทุกทุกท่าน
สาธุ
ธุสา
สา ธุ
ธุสาธุอนุโมทามิ
สาธุ ก็ขอแสงบุญของผ้าห่มที่จะส่งทางเคอรี่ไปวัดสำคัญในพุทธศาสนาแม้ตัวข้าพเจ้าและคณะลี้ลับสิบรอบที่สองไม่ได้เดินทางไปก็ดีนะคะ แต่ก็มีศรัทธาและก็สัจจะวาจาคำพูดเป็นสิ่งสำคัญ ที่ดิฉันได้พร่ำสอนเสมอ ก็นำผ้าห่มผืนนี้ผ่าน การส่งไปแล้วก็จะมีคณะสงฆ์เป็นตัวแทนนะคะ ในการห่มให้กับคณะ ก็ขอบุญนี้จงนำส่งให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า และอันตรายทั้งหลายให้ทำมาหากิน
หรือโรคโรคภายภาคหน้าที่จะบังเกิดขึ้น
นะคะเจริญรุ่งเรืองและโรคภัยภาคหน้าถ้ามีชื่อนามใดก็แล้วแต่นะคะ ก็ขอให้อย่าได้พบเจอเลย อย่าได้ประสบเลย หากประสบอยู่ก็ขอให้คลี่คลายหรือแคล้วคลาดปลอดภัย ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ต่างประเทศ หรือว่าจะเป็นคนไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมของโลกใบนี้นะคะ หรือว่าคนไทยที่อยู่กรุงเทพหรืออยู่ทุกๆจังหวัดที่ได้ดูอยู่ ก็ขอบารมีของพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เป็นเกราะคุ้มกันกาย
เป็นเกราะคุ้มกันกาย
เป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น ห้อมล้อมรอบขอบจักรวาลอนันตจักรวาล คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย คุ้มครองทุกท่านทุกคนและครอบครัวด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญ นี่จะจัดส่งวันนี้เลยเนาะ
อ่า
อ่ะ
ไหน
ส่งวันนี้เลย
เจ๊เดี๋ยว
พี่จี๊ดไปพับ
ก็สองทุ่ม
ช่วยกันพับเร็ว
แล้วใส่ลัง
ครับ
นี่ถ้าคลี่คลี่ออกมายาวมากเลย
พับพับพับ ช่วยพับไปก่อน
ค่ะ พี่ลง พี่ลงส่งสลิปให้
โอนโอนไปแล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยส่ง
ใช่แล้ว ไปจะพับ
อ๋อพี่พับไว้อย่างนั้นเลยเหรอ
พับไว้แล้วไปจะพับยากมากเลย ใหญ่มากเลยค่ะ
เนี่ยพี่จิ๊บ
อ่า
อ่ะนี่ไงจับผ้าได้แล้ว ยังไงเนี่ยพี่ ให้เป็นชั้น
ใช้เวลาพับตั้งเกือบชั่วโมงค่ะ นี่ทำคนเดียวนะ
ๆเนี่ยเหรอ ใช่ใช่
อันนี้เป็นเป็นชั้นแล้ว
อ่ะ
อ่าเอออันนี้อันนี้วางไว้นะ
อันนี้ที่เป็นชั้นแล้วไง
อันนี้การวางไว้ก่อน เราก็วางวาง อันนี้
เนี่ย
ค่ะ เอาดูนี้ก่อนไหม
พี่ลุงส่งสลิปให้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้กัน พับผ้าก่อนตอนนี้ ผ้ามหาลานบรรบุรุษ ตบมาก่อนนี้
ค่ะ ในวัดสุดท้ายนี่ติดต่อไม่ได้แต่ว่ายังไงก็คือโอนให้เรียบร้อยแล้วนะคะหนึ่งหมื่นบาทนะคะสำหรับวัดที่ห้าสุดท้ายนะคะที่จะส่งส่งพร้อมผ้าผ้าห่มพระที่นี้
อ่ะ โอนไปแล้วโอนไปแล้ว
<coughs> เป็นเบอร์คารวาสด้วย
อืม
เขาก็ไปตามสงสัยเขาคงอยู่อีกที่หนึ่งอะเนาะ เขาเลยไปตามพระไม่ได้นะคะก็เลยไม่เป็นไรนะคะ
อืม
ค่ะก็อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ
อ่าอนุโมทนาบุญเลยค่ะ
เดี๋ยว ปิดกล้องเนาะ
ปิดยังไงยังไม่รู้เลยเนี่ย ปกติไม่ได้เป็นคนไลฟ์นี่ยูทูบ โอ้งง บันทึกแชร์อะไรกันเนี่ยคืออะไรงง
เออ
อืมวางแตกอะ
ครับ
เก่ง ปิดอย่างนั้นแล้วมันจะได้นั่นเหรอ
เนี่ยแน่ใจว่าต้องการหยุดไหม